คลิปนี้ค่ะจะพามารับชมนะคะ รถ Honda Civic FB ปี 2014 ค่ะ คันนี้เป็นตัว 1.8 E 279,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินการันตีสภาพเดิมอีกเช่นเคย ซื้อสดไม่เก็บแวตค่ะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ รถยนต์มือ 2 คัดเกรด ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆ ที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคย คลิปนี้ค่ะ น้ำหนึ่งพาทุกท่านมาพบกับ Honda Civic กันบ้างนะ ใครที่กำลังคิดถึงกำลังมองหา Honda Civic ตัวนี้เป็นตัว FB ปี 2014 ค่ะ เป็นเครื่อง 1.8 นะคะ ตัว E ปี 2014 279,000 ค่ะ คันนี้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 5,000 คุณลูกค้าขาปี 2014 ตอนนี้บางไฟแนนซ์เนาะจะจัดได้อยู่ที่ประมาณ 6 ปีแล้วนะคะ ก็ประมาณ 5,000 กว่าๆสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับน้ำหนึ่งด้วยนะคะ สามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 กรุงเทพค่ะ ก็เข้ามาดูรถได้นะคะ ใครสนใจคันไหนรุ่นไหนนะคะ คุณลูกค้าคะคันนี้การันตีสภาพเดิมกันอีกเช่นเคยซื้อสดไม่เก็บแวตนะคะ มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะนะคะ ก็เดี๋ยวเราขัดทำความสะอาดนะคะ ในส่วนของกรอบไฟให้ คันนี้เป็นรถที่เข้ามาใหม่นะคะ เข้ามาใหม่เลยมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าโฉมปี 2014 ค่ะ ใครที่อยากได้โฉมนี้หรือกำลังมองหาคันนี้อยู่นะคะ 279,000 เดี๋ยวน้ำหนึ่งพารับชมรอบๆคันแล้วก็มาดูโครงสร้างตัวรถกันดีกว่านะ ในส่วนของแม็กค่ะ คันนี้ก็จะได้เป็นแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ แม็กเดิมค่ะ แม็กขอบ 16 นิ้ว ยางปี 22 ค่ะนะคะ ยางปี 22 ได้ดิสเบรก4ล้อเลยดูใกล้ๆสักนิดหนึ่งนี่ค่ะ ก็ตรงนี้อาจจะมีร่องรอยสักนิดนึงนะคะ ตัวในเรื่องของแม็กเดี๋ยวตรงนี้น้ำหนึ่งเก็บงานนะคะ ก็คือขัดทำความสะอาดให้คุณลูกค้าขาเข้ามาดูได้นะคะ ปรับสภาพให้ทุกคันนะปรับสภาพให้ทุกคัน กระจกมองข้างค่ะพับปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วย คันนี้ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยเลยนะ แล้วก็ด้านข้างค่ะสันเหลี่ยมคมนะคะ นี่ด้านข้างเส้นสวยค่ะ ที่เปิดด้านนอกเป็นโครเมียม นี่นะคะ แล้วก็ได้กระจกเดิมนะคะ ได้กระจกตาโตโยต้าฮอนด้าได้กระจกฮอนด้าเดิมนะคะ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวฟิล์มนะคะ เปลี่ยนฟิล์มให้นะ อันนี้เป็นรถเข้ามาใหม่ลูกค้าสนใจซื้อสดไม่มีแวตนะคะ เพราะว่าเป็นรถเทิร์นมา เราดูโครงสร้างเป็นหลักโครงสร้างเดิมนะคะ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม นี่ค่ะ ในส่วนของชนหนักไม่มีคันนี้นะคะ ที่เราดูกันมาเนี่ย ชนหนักไม่มีแน่นอน อ่ะมาดูแผงประตู แผงประตูด้านข้างค่ะ สีดำ สามารถเข้ามาทดลองขับได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 200,000 กับอีก 40,000 โล 200,000 กับ 40,000 โลค่ะ ตัวน็อต นี่ค่ะ อ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นโครงสร้างตัวรถนะคะ นี่เคาะให้ฟัง นะคะ ให้ฟังเสียง อาจจะมีเก็บงานมาบ้างนะคะ แต่ว่าในเรื่องของอุบัติเหตุหนักนะคะ ไม่มีแน่นอนนะคะ เราดูโครงสร้างอันนี้ก็รถประมาณ 10 ปีแล้วเนาะนะคะ ปี 2014 ก็รถ 10 กว่าปีแล้ว นี่ค่ะ สีบรอนซ์เงิน ก็ยังสวยสามารถใช้ได้ยาวๆค่ะนะสามารถใช้ได้ยาวๆเลย โฉมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโฉมนะคะ ปี 2014 เครื่อง 1.8e ค่ะ เครื่อง 1,800 เนาะ Civic นี่ค่ะ แม็กก็จะได้เป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ แม็ก 5 รูโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนเลย มาดูท้ายกันบ้างค่ะ ไฟท้ายนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลังนะก็เนี่ยค่ะ ให้ดูไฟท้ายใกล้ๆ อันนี้เจ้าของเดิมน่าจะมีการแปะติดมานะคะ นี่ ไฟท้ายด้านหลัง สนใจนะคะ 0961984963 นะคะ แล้วก็โทรเข้ามาได้เลย 0961984963 ค่ะ เดี๋ยวเปิด นี่ ด้านหลัง ให้ดูห้องเก็บสัมภาระ ห้องเก็บสัมภาระ ซีวิกกว้างอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ คานด้านหลัง โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมสามารถเข้ามาดูได้ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะ เราก็ใส่ให้ครบ ความซะและ อ่ะ มา ดูกันค่ะ นี่นะคะ เก็บ สนใจยังไงก็ยกหูโทรหาสอบถามได้เลย 0961984963 ค่ะ ให้ดูด้านล่าง นะคะ อ่ะ นี่ค่ะ สนใจนะคะ อยากเข้ามาดูรายละเอียดคันนี้ก็เข้ามาดูได้เลยนะคะ เข้ามาดูได้เลย เป็นรถที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้แบบปรับสภาพเท่าไหร่เลยนะคะคันนี้ ยังไม่ได้เก็บงานค่ะคุณลูกค้าขา อันนี้ก็คือ ห้องเก็บสัมภาระนะคะ ดู ร่องน้ำต่างๆก็รอยเมคอาร์ตเดิมๆซีลซิลิโคนนะคะ อาจจะมีเก็บงานมาบ้างเนี่ยอาจจะมีเก็บงานมาบ้างนะด้านท้าย แต่โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมค่ะ นะมีเก็บสีมาบ้างเล็กน้อยด้านท้ายนะคะ มาดูด้านข้างฝั่งนี้กันบ้างค่ะ 279,000 ค่ะคุณลูกค้าค่ะในเรื่องของพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำไม่มีแน่นอนแต่การเก็บรายละเอียดเก็บสีเก็บงานอาจจะมีบ้างเล็กน้อยเนาะเพราะว่ามันรถ10 ปีแล้วค่ะนะคะรถ10 ปีบางทีไม่เก็บนี้ก็โอ้โหถือว่าใช้งานนี้ทนุถนอมมากนะคะก็อาจจะมีเก็บบ้างเล็กน้อยเนาะแต่ว่าเราก็ดูโครงสร้างหลักเป็นหลักค่ะคุณลูกค้าค่ะเอาแบบว่าไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแล้วก็เพชรยนต์เราเปิดมา 24 ปีแล้วการันตีมั่นใจได้นะคะหากตัวเครื่องตัวถังมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานเข้ามาได้เลยเรายินดีซื้อคืนค่ะไฟตรงกลางห้องผู้โดยสาร นะนี่ แผ่นยางรองมีครบ เรียบร้อยชัดเจน ตัวน็อตต่างๆแผงประตู เนี่ยค่ะ สนใจยังไงก็ยกหูโทรหาสอบถามเข้ามาได้ ฝั่งนี้ นี่ เบาะหนังนะคะถุงลมนิรภัย2ใบนะถ้าเป็น Civic นะคะได้ถุงลมนิรภัย2ใบพวงมาลัยนะคะก็เป็นพวงมาลัยมีฟังก์ชันที่พวงมาลัยค่ะด้านซ้ายคันนี้นะคะได้เป็นปุ่ม push start นะคะเพราะว่าเป็นตัว E นะคะเป็นตัว E นี่คอนโซลด้านหน้า นี่นะคะ คันนี้ 1.8e ค่ะ อันนี้ก็คือภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะได้เป็นปุ่ม push start นี่กุญแจซื้อสดไม่เก็บแวตนะคะ 279,000 ค่ะคุณลูกค้าขา นี่ อันนี้เป็นลูกค้านะคะที่นำรถเอามาเทิร์นเราก็ดูสภาพโครงสร้างเดิมนะคะ แอร์นะคะก็จะได้เป็นแอร์ออโต้นะคะตรงนี้ก็เป็นแบบดิจิตอลนะคะแอร์ออโต้ เครื่องเสียงนะคะก็ปรับตรงโหมดพวงมาลัยได้ นี่นะคะ หน้าจอ การันตีสภาพเดิมนะคะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำค่ะเลขไมล์อยู่ที่ เท่าไหร่ คันนี้เลขไมล์นะคะเอามาดูข้อมูลรถ นี่ค่ะ 279,000 นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 246,000 โล 246,000 โลค่ะคุณลูกค้าขาอันนี้เขาเป็นนี่เอามาแล้วหน้าจอเมื่อกี้น้ำมันหมดนะ 246,473 โลนะคะ อันนี้คือเลขไมล์นะคะไม่ใช่ราคานะคะราคา 279,000 ค่ะคุณลูกค้าขาการันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำค่ะนะคะก็สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงยกหูโทรหาสอบถามได้เลยกระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงนะคะ ไฟอ่านแผนที่ด้านหน้านะคะ มีกระจกแต่งหน้านะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นสาย อะไรสักอย่างนะคะที่มีกับตัวรถ ใครสนใจคันนี้นะคะก็สามารถยกหูโทรหาสอบถาม 0961984963 ได้เลยเดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดู ห้องเครื่องด้านหน้ากันดีกว่านะคะไปดูห้องเครื่องด้านหน้าดูเขายังหุ้มพลาสติกไว้อยู่เลยนะคะไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ ใครสนใจ Honda Civic นะคะ FB คันนี้ 279,000 ปี 2014 นะคะก็รถ 10 ปีแล้วก็ถือว่า ยังสวยสภาพเดิมสวยอยู่นี้เรามีการเก็บงานเก็บสีให้เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าในส่วนของชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแน่นอน มาดู นี่ค่ะ เริ่มจากฝากระโปรงนะคะ นี่ ดูรอยเมคอัพ นะตัวน็อตต่างๆ ตัวน็อตค่ะนี่ ซีลซิลิโคนนะคะ อันนี้ก็คือคานหม้อน้ำด้านหน้า นี่ ตัวน็อตสนใจสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะ ก่อนปล่อยจะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่นะคะแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ นี่ค่ะ ห้องเครื่องด้านหน้า อยากดูรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมนะคะก็ยกหูโทรหาสอบถามได้ 0961984963 อันนี้นั่นหนึ่งให้ดูตัวน็อตใกล้ๆอ่ะ ซูมกันเข้าไปใกล้ๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ รอยเมคอาร์ตเดิมสวยค่ะคันนี้ อาจจะมีเล็กน้อยนะคะมีเฉี่ยวบ้างเล็กน้อยแต่ในเรื่องของชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแน่นอนค่ะคันนี้นะคะการันตีสภาพเดิมนะคะราคาตั้งขาย 279,000 ถ้าจะผ่อนจัดไฟแนนซ์ปี 2014 นะคะก็ผ่อนได้บางไฟแนนซ์จะผ่อน 6 ปีบางไฟแนนซ์ก็ผ่อนได้ 7 ปีอยู่นะคะปี 2014 ก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 ค่ะคุณลูกค้าค่ะต้องมาดูนะคะว่าเครดิตลูกค้าเป็นยังไงนะคะก็อย่าเก็บไว้ในใจยกหูโทรหาสอบถามได้เลยปรึกษาฟรีค่ะ 0954864565 หรือว่า 0961984963 ค่ะเอาละค่ะคลิปนี้นะคะมีบริการจัดไฟแนนซ์ด้วยมีบริการส่งรถสไลด์สนใจยังไงก็ยกหูโทรหาสอบถามได้เดี๋ยวน้ำหนึ่งทิ้งเบอร์ไว้ใต้ด้านล่างคลิปนี้คันนี้เป็น Honda Civic FB นะคะ 1.8e ปี 2014 เลขไมล์ 246,000 โลราคาตั้งขาย 279,000 ซื้อสดไม่เก็บแวตค่ะหรือว่าจะจัดไฟแนนซ์ก็ยกหูโทรหาสอบถามในเรื่องของเครดิตได้อยู่ต่างจังหวัดมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านด้วยนะคะคลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ